สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้พอดีว่าได้เหรียญหายากมานะฮะเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงแซกโซโฟน เหรียญนี้ขึ้นทำเนียบว่าถือว่าเป็นเหรียญหายากของในหลวงท่านเลยนะครับเหรียญที่ระลึก นะครับ นี่คือกล่องเดิมนะครับสังเกตว่ารุ่นนี้จะเป็นกระไหล่ทองนะฮะ เท่าที่ทราบจะมี ผิวไฟ กระไหล่ทอง แล้วก็ลงยานะฮะ แต่วันนี้ได้เหรียญกระไหล่ทองมานะครับก็เลยมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ได้ชมกันนะครับว่าเหรียญดูง่ายๆค่อนข้างหายากนะครับ สมัยก่อนนะครับก่อนที่ ในหลวง รัชกาลที่เก้าจะเสด็จสวรรคตนะครับ ถือเหรียญหายากเลยครับและมีราคาแพงมากนะครับ ถึงแม้ว่า ปัจจุบันนี้ราคาจะลดลงไปบ้างนะครับ ก็ยังมีราคาอยู่หลักพัน ต้นๆถึงพันกลางนะฮะ แล้วแต่เหรียญสวยไม่สวยนะครับ ให้ดูกล่องมาแล้วนะครับ ให้ดูเหรียญคราวนี้เหรียญ นะครับ สองเหรียญที่นำมาเสนอนี่นะฮะถือว่าเป็นสภาพที่ว่าเหรียญ ไม่ใช้งานนะครับไม่ได้มีการผ่านการบูชาหรือแขวนมาก่อนนะครับ ความสวยเดิมนะครับ ดูง่ายๆนะฮะ นี่เป็นกระไหล่ทองนะครับ ชัดเจนขึ้นนะครับสังเกตนะครับ เหรียญนี้ถึงเป็นกระไหล่ทองก็จริงนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปกระไหล่ทองก็ทำการ ชุบนิกเกิลมาก่อนนะครับ นี่ครับการปั๊มหูเหรียญตรงนี้สังเกตไปเลยนะครับจะเป็น หูแหลมๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ขอบตัดไหมครับเหรียญนี้ค่อนข้างจะหนานะฮะ นะครับ ดูขอบตัดครับ นี่นะครับ ขอบตัดนะฮะ ผมพยายามจะให้ ดู นะครับ ภาพโดยรวมของเหรียญนะฮะ จะไม่ชี้ตำหนินะฮะ เหรียญนี้จะดูง่ายครับ ถือว่าเหรียญหนาฮะ สังเกตเหรียญหนาๆไว้แล้วกันครับ นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ ขอบตัดครับ เช่นเดียวกันนะครับที่หูเหรียญ สำหรับคลิปนี้ หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆคงได้รับประโยชน์บ้างนะครับ เดี๋ยวนี้หายากจริงครับ อาจจะมีเก๊หลายฝีมือนะฮะ ก็ให้พิจารณาตาม แนวทางของคลิปแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะครับที่พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ